สิ่งที่มหานครระดับโลกทั้งหลายต่างมีเหมือนกันก็คือบรรยากาศที่ผู้คนอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างหลากหลายครับ ผู้คนมีเสรีภาพที่จะคิดที่จะเชื่อ และเลือกวิถีชีวิตของตนเอง และนั่นคือจุดมุ่งหมายของกรุงเทพมหานครครับ ผมมีนโยบายสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมสาธารณะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ โดยจะสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาอย่างรอบด้านในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร และผลักดันให้ทุกหน่วยงานในสังกัดได้เข้าใจและสนับสนุนความแตกต่างหลากหลายเหล่านี้ครับ ตลอดจนทบทวนกฎหมายต่างๆเพื่อไม่ให้มีใครถูกเลือกปฏิบัติอีกต่อไป และจะขยายแนวความคิดนี้ไปยังกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเด็กและเยาวชนผู้พิการผู้สูงอายุและคนเล่ร่อนไร้บ้านครับ กรุงเทพมหานครในอนาคตนั้นทุกคนจะต้องได้รับโอกาส ได้รับการสนับสนุนให้มีพื้นที่ในสังคมอย่างเท่าเทียมกัน เพราะทุกความแตกต่างหลากหลายนั้นคือพลังที่จะขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกันและก้าวไปพร้อมๆกันครับ